เพลงแม่งโคตรมันเลย เอาละค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Shower with Your Dad Simulator สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมใน Steam นะคะ ประมาณ ยี่สิบเก้า บาทนั่นเอง วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกับพ่อกันนะคะ ส่วนตัวเนี่ยแป้งไม่เคยอาบน้ำกับพ่อนะคะ คือเท่าที่จำความได้คือยังไม่เคยอาบน้ำเพราะแบบเราคนละเพศกันเว้ยใช่ปะผู้หญิงผู้ชายอาบน้ำด้วยกัน ไม่ได้อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่าเกมนี้จะเป็นยังไงค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่โหมดเด็กวิ่ง <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ เด็กวิ่งราวเหรอ โอเค จัดปะ อันนี้อะไรเนี่ย พ่อกำลังทำอะไร อู้ตาย อู้ตาย <laughs> ตอนนี้เนี่ยเราจะสวมบทเป็นเด็กตัวน้อยนะคะ ซึ่งไอเด็กตัวน้อยพวกนี้เนี่ยมีหนวดเว้ย <laughs> มันมีหนวดเว้ย แล้วก็จะแบบตามโทนสีนะคะ พ่อผิวขาวก็ลูกก็จะสีขาวนะคะ พ่อผิวดำลูกก็จะผิวดำนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเลือกพ่ออะไรดี เอานี้ดีกว่า <laughs> พ่อคนนี้ พ่อเอ่อขนสีทอง <laughs> จัดไปโรบินกับจอนนี่
เอาละฮะสวัสดีครับพ่อวันนี้เราจะมาอาบน้ำกันอุ้ยพ่อผมทองพ่อครับสวัสดีครับ
เอาลูกรีบมาอาบน้ำกับพ่ออย่าไปหาพ่อผิดคนนะ
พ่อครับทำไมพ่อถึงเอ่อมีขนข้างบนและข้างล่างด้วยอะครับ
อ๋อ อันนั้นคือขนหน้าแข้งนะลูกนะ
พ่อครับและทำไมเอ้ยผมไปเจอพ่อคนหนึ่งดำมากเลยครับ
โอ้ จริงๆพ่อที่ดำขนาดนั้นน่ะ เขาน่าจะเกิดจากการตากแดดนะลูก ตอนนี้นะคะเราจะไปหาพ่อเรื่อยๆค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะเขาก็จะมีอีเวนต์ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพอเราโอ๊ยเริ่มมาแล้ว นี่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 อันนี้นะคะเป็นแบบว่า เพิ่มความยากนะคะ โดยการอ้าพ่อ โอ้โห นี่นะเราก็จะรีบไปหาพ่อให้ได้เร็วที่สุดค่ะ เกมนี้เนี่ยเราจะจับเวลานะคะ เราก็นับคะแนนด้วย เดี๋ยวก็จะมีอุปสรรคมากมายพ่อโอ้โหหนู
เกือบจะไปถึงตรงนั้นแล้วพ่อครับ เฮึบเฮึบเฮึบเออโอเคพ่ออุ้ย พ่อครับทำไมผมถึงมีหนวดตั้งแต่เด็กเลยอะครับโอ้ยโอ้ยน้ำโอ้
เออแกมาหาพ่อผิดคนแล้วหืม เอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้เนี่ยเราเลือกเป็นริชาร์ดกับเอ่อ ลิฟตี้นะคะไปลิฟตี้ลูกพ่อ โอเค
พ่อฮะโอ้โหพ่อ ทำไมพวกเราดำกว่าคนอื่นเขาอะครับพ่อ
เออมันเกิดจากวันนั้นเนี่ยก่อนที่ลูกจะเกิดมาพ่อกับแม่ได้ไปตากแดดที่ทะเลสาบนะแล้วคราวนี้เนี่ยก็ได้ไป ทำลายเมลานินผิวโอ้เดี๋ยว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 
Oh no! อืมอันนี้ง่ายมากเลยครับพ่อคือพ่อสีโดดเด่นกว่าเหนือคนอื่นเลยครับอืม อึบชาโอ้พ่ออาบน้ำเป็นเลขบวกอย่างนั้นสบายไหมครับ
สบายมากเลยลูกมาอาบด้วยกันไหมจ๊ะ นี่ตอนนี้เราจะไปอาบน้ำกับพ่อนะคะ ดูเหมือนว่าริชาร์ดเนี่ยจะค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอน้ำเราอย่าไปเล่นน้ำนะ ลูกถ้าลูกเจอน้ำอย่าไปเล่นน้ำอย่างนั้นนะ มันจะสไลด์ไปหาคนอื่น
อู้ พ่อ ผมมีเรื่องอยากจะถามพ่อเรื่องหนึ่งครับ
เรื่องอะไรลูก
คือว่าผมอยากรู้ว่าที่อยู่ข้างล่างอันกลางๆนั้นมันคือหางลิงใช่ไหมคะพ่อ
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง
เออจริงๆแล้วมันเป็นของลับอะนะลูกนะ พ่อไม่สามารถบอกได้จริง
และโตขึ้นผมจะมีไหมฮะ
ๆ มีอยู่แล้วลูก
โอ๊ยพ่อ
โอ้โห อ๋อ ถ้ามันสไลด์ไปแล้วนะโอ้โหพ่อ
พ่อ
ชัดเจน นี่แหละ
โอ้โห
พ่อหนูอยู่ข้างใต้ตรงนี้
อุ๊ยอันนี้คืออะไรอะกับดักเหรอ เฮ้ยมันคืออะไรวะน่าหลงไหลมาก ถ้ามันมาอีกเดี๋ยวเราจะไปจะไปเหยียบ
พ่อครับอ้าพ่อ
โอ้ โอ้โห ปลดล็อกริชาร์ดสามร้อยเชียวนะ <laughs> ตอนนี้เราได้ Extra Soft มาแล้วนะคะ Extra Soft นี่คืออะไรอะเอาไว้ใช้ทำอะไร ต่อไปถึงคิวโทมัสและแมกนัม <laughs> ไปเลยแมกนัม
พ่อครับพ่อ แม็กนัมบ้าแม็กนัมอยากอาบน้ำกับพ่อครับ
ได้เลยลูกแมกนัมมาหาพ่อเร็ว อุ้ย
พ่อครับแม็กนัมอยากได้สบู่
อุ้ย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 สบู่เอาไว้ทำอะไรอะ สบู่เอาไว้ทำอะไรอะคนนั้นมีผ้าเช็ดตัวเริ่มขึ้น อ๋อ พ่อมันจะถูสบู่นะคะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถหาได้ง่ายขึ้น
โหสุดยอดเลยพ่อ เห็นไหมผมทำดีไหมครับ
โอ้โห ดูดิเด็กทุกคนมันจะมีหนวดนะคะ
เออสบู่มหัศจรรย์โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเค พ่อกำลังถูสบู่อยู่ อืม ต้องใช้สบู่ตานกแก้วเท่านั้นนะถึงจะดีที่สุด
แต่ว่าผมอยากใช้เอ่อลัก
ปิดไฟก็เห็นด้วยจินตนาการ
อ้อ พ่อผมแอบไปจับช้างน้อยของ ของใครอะ
มาถึงหน้านี้ทีไรแล้วก็ต้องเต้นทุกทีเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะไปโหมดท้าทายเนี่ย อืม อาบน้ำทุกวันสุขภาพแข็งแรงมีขนหน้าอก เอ้ย เราเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าเขามีขนหน้าอกด้วยเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมไปอะ <laughs> ใครจะมีขนหน้าอกขนาดนั้น โอเค ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นด่านที่ยากขึ้นนะคะ เราจะเอาริชาร์ดกับเลฟตี้เหมือนเดิม
อุ๊ย
ทำไมเป็นคนเนี้ย เอาทำไมเป็นคนเนี้ยกำ อ๋อ แรนดอม
โอ้โห เฮ้ยผมคือผมคือใครอ่ะผมคือใครผมไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
โอ้
เฮ้อแม็กนัม
เอาล่ะ ตอนนี้เราจะ
แม็กนัมอุ้ยตายไม่ใช่พ่อเราอ้าวกรรม
ฮึบอ่าฮะฮึบ โอ้โห ดูลูกเต้นแบบอย่างเงี้ย อุ้ย อย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งเล่น ลูกแบบเดินแบบ อ่ะ ตอนนี้ปลดล็อกอะไรคะ ที่โกนหนวด อุ้ยตอนนี้ปลดล็อกที่โกนหนวดเว้ย ไหนดูสิ
พ่อครับที่โกนหนวดพ่อเอาไว้ทำอะไรครับ
ก็เอาไว้โกนขนสิลูก
แล้วขนที่พ่อโกนมันขนตรงไหนอะคะพ่อ
ก็ขนเอ่อทั้งข้างล่างและข้างบนนะลูกนะ
ขนข้างล่างหมายความว่ายังไงคะพ่อ
ก็หมายความว่าขนหน้าแข้งยังไงล่ะลูก อุ๊ย
วิธีโกนหนวด
ฮึบ
เออความเร็วเหนือแสง
โอ้ อุ๊ย ไม่ใช่พ่อเรา อุ๊ย พ่อ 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 ไม่ใช่
พ่อครับ โอ้พ่อ
โอ้ ตอนนี้เป็นโบนัสนะคะ
โอ้ โอ้คนนี้ใช่พ่อผมไหม ไม่น่าใช่นะ ผมต้องหลบหลีกพ่อ
<laughs> ตอนนี้เราเหมือนอยู่ในกระสวยอวกาศนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ผมคันหัวนิดหน่อย โอ้ ไม่ใช่พ่อเราอย่างแน่นอน
อืม นึกถึงแบบ The Matrix ไงไม่รู้
โอ้ ดินแดนอวกาศแห่งอ่างน้ำ พ่อเคยบอกเราว่า เราควรจะโกนทั้งขนข้างล่างและข้างบน
โอ้
โอเค จัดไป
อ๋อ ตอนนี้ปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไหนดูซิปลดล็อกอะไร โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอากำ เอาใหม่ อ๋อ ตอนนี้เนี่ยเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ สุดยอดเลย นี่ฆ่าพ่อชาวบ้านฆ่าพ่อชาวบ้าน
เฮ้ยพ่อเราพ่อเรา
อ๋อ เราต้องช่วยชีวิตพ่อเราจากอ่างอาบน้ำนะคะ ฮึบฮึบ
เอ้ยพ่อครับผมช่วยเองครับพ่อ
ฮึบ
โอ้ยพ่อตาย
พ่อตาย
พ่อครับนี่มาครับ นี่
โอ้ เกมนี้ที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ มีการช่วยชีวิตพ่อด้วยอ่ะ คือมันสามารถมีมินิเกมเยอะมากๆเลยนะคะ
ฮึบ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 ออกไปนะ เฮ้ยพ่อพ่อตายไปแล้ว
โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะฆ่า
พ่อครับผมช่วยพ่อครับ
นี่ โอ้ย ตอนนี้
ปล่อยให้ไหล ไป
พ่อมาอยู่ในเรือ เอาพ่อ พ่อ <laughs> ยากมาก ยากมาก
ฮึบพ่อมานี่มาเฮ้ยพ่อคนที่สองพ่อคนที่สามโอ้โหแม่มีแฟนเยอะเหลือเกินพ่อคนที่สี่
ช่วยพ่อ number number two ด้วยนะ
ได้เลยครับพ่อผมจะช่วยพ่อ number two และ number three พ่อคนนั้นไม่สามารถช่วยได้ผมก็จะปล่อยไป ชึบอับชึบชึบชึบโอ้
ฮึบ
อุ้ยพ่อ ผมขอโทษครับ
แม่ต้องฆ่าเราแน่ๆ ฮ่า อู้หูหูหู โอ้ยพ่อ อย่ามาโดน เอ่อ คอปเตอร์ไม้ไผ่ฉันนะ โอเค อีกตัวเดียว โอ้ และแล้วเราก็บินมาสู่สู่ที่ไหนเนี่ย ปราสาท ช่วยพ่อมาที่ปราสาทนะคะ
โอ้โห โอ้ลูกรัก ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยชีวิตพ่อไว้ เอาละตอนนี้เราไป กินเบอร์เกอร์กันเถอะ ฮ่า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 
เยี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อโกหก เออ
พ่อเลวมากครับ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเต็มอิ่มแล้วนะคะ จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยซ่อนมินิเกมเยอะแยะเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ อย่าลืมไปอาบน้ำกับพ่อนะ